นมัสการครับปู่ครับ เป็นจั่งใดน้อ ฝันดีไป ฝันไป
จั่งว่าฝันขึ้น ฝันเป็นเว้าบ่ม่วน
ฝัน
เว้าบ่ม่วนกับผู้หญิง
อ๋อ ฝันเป็นเว้าบ่ม่วนว่าซั่นเถาะครับ
จั่งใดจั่งว่าผู้หญิงอันนั้น ยังสิมาเว้าเด้อ เซาเว้าเดี๋ยวนี้
ผู้หญิงมากวน
กูมันนั่นแล้วเด้ว่าซั่น
ผู้หญิงมากวน
กูบ่คือเก่าเด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น
ครับ
เอ๊ะ จั่งได้ไปท้าผู้หญิงปานนั้น
ครับ
เว้าบ่ม่วน เอ้า เป็นจั่งใด กูบ่คือเก่าเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
เซาเว้าเดี๋ยวนี้ ท้าผู้หญิงนี่ สิเป็นจั่งใดจั่งว่า มันแนวใด กูบ่คือเก่าเด้เดี๋ยว เซาเว้าเดี๋ยวนี้ ท้าผู้หญิง
แล้วเป็นจั่งใดบาดทีนี้ เป็นตาได้
ได้แท้เพิ่นเลี้ยงโต เพิ่นเลี้ยงโตมาใหญ่แล้ว สิเนรคุณบ่แม่นนะ
อื
จั่งว่าพิจารณาอยู่ บ่แม่นแนวเว้าแนวนี้ มันจั่งใด
บ่มีตัวมักบ่ปู่
บ่ทันเห็นจั่งว่า แต่ว่าตามที่จริงก็เกี่ยวอยู่เด้ เกี่ยวอยู่เด้ มันตัวเก่าตัวใหม่ตัวใดสิแซ่บ
คิดว่าน่าสิมาว่าติปู่
จั่งใดจั่งกะว่ากะเฮ็ด พวกเพิ่นเลี้ยงมาใหญ่พอแยง ปัดโตใหญ่แล้วสิทำท่า โอ้ย บ่แม่น
เว้าให้พี่ ว่าไปให้พี่สาวว่าซั่นเถาะ เว้าบ่ม่วนกับเอื้อยเจ้าของ
บ่แม่นเด้ แต่ตามที่จริงเกี่ยวเด้ เกี่ยวกันเด้
โอ้ เกี่ยวกันเนาะ
ผู้หญิงเจ้าของเนาะ
ผู้หญิงเนาะ คันเป็นเอื้อยนี่สิเป็นตัวใดล่ะปู่ ผู้หญิงนี่ คิดว่าคันตีใส่เลขผู้หญิงนี่สิเป็นตัวใด
มันก็เป็นสี่ต้นตัว
เป็นสี่ว่าซั่นเถาะ โอ้ สี่อิหยังล่ะ อันเว้าบ่ม่วนนี่
แต่ว่าเกี่ยวเด้ว่า
โอ้
พิจารณา
เป็นสี่อิหยังล่ะปู่ สี่เว้าบ่ม่วนนี่
จักว่า มันก็บ่ปานนั้นเนาะ ยังอยู่ตั้งหลายมื้ออยู่เด้อ
ใกล้แล้วเด้ บ่หลายมื้อเด้เออ
แม่นบ่ ฮอดมื้อเลขสิออกข้อยจั่งรู้จัก ข้อยจะ
มันออกวันที่ 30 นี่เด้
เออ แน่ เพิ่น
มันต้องเป็น 4
มันเข้ามาบางหันกูเจ้าว่าเจ้า
บ่แม่นสิเป็น 40 บ่ปู่
จังว่า
ศูนย์ให้เอื้อย
ผู้หนึ่งว่า 40 ผู้หนึ่งว่า 50 นี่
โอ้ 40 50 นี่เนาะปู่เนาะ
ผู้หนึ่งว่า 40 ผู้หนึ่งว่า 50
40
สิแนวใดจังว่าจังใด แต่ว่าข้อยว่าเกี่ยวกัน
40 50 เนาะ
พี่กับน้องเนาะ
พี่น้องเนาะ เลขพี่เลขน้อง
พี่กับน้องจังใดจังไปว่าลาวจั่งซั้น
เลขพี่เลขน้องนี่คือสิเป็น 540 บ่
ว่า
โอ้ 540 เนาะปู่เนาะ
เพิ่นเลี้ยงโตมาใหญ่บ่แยง มันสิเป็น
เลข
เนรคุณบ่คือแล้ว
เลขพี่เลขน้องนี่ 540 เท่านั้นล่ะผมว่า 540
เพิ่นเลี้ยงโตมาแต่
นี่นะครับเนาะ
ว่าคนนั้นคนนี้บ่ดีก็
ครับ 540 เด้อ 30 ธันวานี่นะครับ 40 50 540 นี่ล่ะ คิดว่า เลขพี่เลขน้องเนาะปู่เนาะ เป็นตามาเด้อผมว่าเนาะ ก็ลองเบิ่งเอาแหล้ว ใช้วิจารณญาณเบิ่งถ้ามันได้เนาะ เผื่อมีโชคมีลาภนำกัน
แต่ทะแม่งทะแม่งอยู่เด้ 40 นั่นตั้งแต่นำมาโดนไปยัง
ครับ โอ้ มันทะแม่งทะแม่งอยู่เด้เนาะปู่เนาะ มันสิมางวดนี้ล่ะผมว่า
ว่า ไปงวดใด